Contra Guns เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Contra Guns เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม TPS ที่นำเสนอประสบการณ์แอคชั่นสุดมันที่ผสมผสานระหว่างการยิงปืน การวางกลยุทธ์ และการปรับแต่งตัวละครที่อิสระเต็มรูปแบบ โดยมีโหมดการเล่นหลากหลายทั้งแบบ ห้าวีห้า Free for All และการจับจุดควบคุม ซึ่งผู้เล่นสามารถสนุกได้ทั้งในโหมดเดี่ยวและทีมพร้อมด้วยอาวุธมากกว่า สามสิบ ชนิด รวมถึงปืนกล ปืนสไนเปอร์ ปืนลูกซอง และอุปกรณ์เสริม tactical ที่สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์การเล่นของผู้เล่นแต่ละคน นอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งฮีโร่ของคุณได้อย่างละเอียดทั้งสกิน กระเป๋า หาอาวุธและทักษะการต่อสู้ตามแนวทางการเล่นที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นสายบุกหรือสายสนับสนุน โดยทุกแผนที่ในเกมถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการต่อสู้ในมุมมองบุคคลที่ สาม เน้นการยิง การหลบหลีก และการวางกลยุทธ์ ผู้เล่นสามารถเข้าแข่งขันกับผู้เล่นทั่วโลกในโหมด PVP แบบเรียลไทม์ พร้อมทั้งมีภารกิจประจำวันและของรางวัลมากมายให้ลุ้น เสียงปืนในเกมมีความสมจริง และการควบคุมก็ไหลลื่นรองรับทุกอุปกรณ์ พร้อมกับการอัปเดตเนื้อหาใหม่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์พิเศษ ด่านใหม่ หรือไอเทมเด็ดๆที่เพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากคุณชื่นชอบเกมแนวยิงปืนแบบ Tactical Shooter หรือเกมสงคราม Contra Guns จะเป็นต่อ หัวเลือกที่ไม่ควรพลาด